สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือน คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมษกลุ่มธาตุไฟนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภา แต่ว่าใครที่อยู่ลัคนาเมษก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสู่ขั้นตอนการทำนายกันนะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปได้ง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ 12 ใบ 12 เหตุการณ์มาดูกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ 12 ใบ เดี๋ยวขอรวบไพ่ชุดนี้ก่อน มา ดูกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศนะคะ มาเรามาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาดูกันตั้งแต่ใบแรกก็คือในเรื่องของตัวตนนะคะ ให้ระมัดระวังอะไรบ้างหรือความรู้สึกนึกคิดของเราในเดือนนี้เป็นยังไงสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ โดยปกติแล้วเราจะเป็นกลุ่มธาตุไฟอยู่ละ คิดปุ๊บทำปั๊บทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว ทีนี้ในเดือนนี้เนี่ย สิ่งที่ไพ่สะท้อนออกมาหมายถึงอะไร อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่าย บางทีใครพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ หรือว่า มีคนพูดเยอะแยะวุ่นวายมากมายแบบเนี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าแรงแบบในเรื่องของการอดทนในเรื่องของการที่แบบจะควบคุมอารมณ์เนี่ยในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยนะคะนิดนึงแล้วก็อารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวิงเช่นถ้าเกิดแบบสัปดาห์นี้เรามีความรู้สึกว่าอารมณ์นิ่งๆใจเย็นหน่อยชิลๆสบายๆแต่ว่าพอเป็นสัปดาห์ถัดไปแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าอารมณ์เรามันจะหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวก็คือจะสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของคำพูดเพราะว่าถ้าเกิดเราอารมณ์ไม่ดีบางทีเราพูดสื่อสารอะไรออกไปอาจจะทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกหรือว่าเข้าใจเราผิดได้นั่นเองนะคะคราวนี้นะคะมาดูถึงในเรื่องของงานกันบ้างดีกว่านะคะงานได้ไพ่ใบนี้นะคะหมายถึงอะไรนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยงานเนี่ยมันจะมีทั้งช่วงที่เป็นชิลๆสบายๆเลยแล้วก็สลับกับในช่วงที่แบบมันจะต้องมีงานเยอะวุ่นวายมากมายสลับไปสลับมาเหมือนอารมณ์เลยค่ะ <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะก็ขึ้นมาสามารถทำงานได้ดีแต่ว่าคือมันจะเป็นการแบ่ง2ช่วงเช่นในช่วงของ ต้นเดือนแรกนะคะหรือว่าช่วงแบบ14วันแรกแบบนี้เราจะมีความรู้สึกว่างานมันเหนื่อยมันหนักนะคะหรือพอหลังจากนั้นไปนะคะหลังวันที่15เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนงานมันก็ชิลๆสบายๆก็3วัน3วันเหนื่อยหน่อย4วันสบายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการทำงานเนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าชิลๆอยู่แต่ไอ้ความชิลเนี่ยมันจะซ่อนมาด้วยความขี้เกียจ เพราะว่าบางทีมันชิลเกินไป คือราศีเมษเนี่ยนะคะจะมีในเรื่องของความ active อยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่ถ้าเกิดสถานการณ์แวดล้อมมันเอื่อยเฉยบางทีมันอาจจะทำให้ในเรื่องของความ active ของเรา หรือว่าการคิดการอยากทำอะไรแบบเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทีนี้การทำงานเนี่ยเราไม่ต้องพึ่งผู้ใหญ่เลยนะคะสำหรับหัวหน้างานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าขึ้นมาว่าเราสามารถที่จะจัดการจัดสรรทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ถ้าเกิดถึงเวลาขอความช่วยเหลือสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ไหมก็สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้นะคะพอเราพูดถึงเรื่องงานสำหรับคนที่ทำงานประจำละ ต่อมาเราจะพูดถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมั่งดีกว่า ธุรกิจก็ค่อนข้างที่จะสวิงเหมือนกัน แต่ว่าไอ้คำว่าสวิงเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดี ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นยอดขายเนี่ยอาจจะแบบยอดช่วงที่ยอดตกอ่ะอาจจะไม่ได้ตกมากก็คือเหมือนกับตามพื้นฐานเบสิกเดิมที่แบบจะได้ยอดประมาณนี้ แต่ว่าช่วงเวลาไหนที่เหมือนกับว่าเงินมันจะเข้ามามันก็จะเข้ามาเยอะเป็นพิเศษสลับไปสลับมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสวิงที่ส่งผลดี เพราะว่าดูจากในเรื่องของจังหวะของไพ่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาว่ามันมีโอกาสที่จะได้มากกว่าที่จะเสียนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่จะมองหางาน นะคะแล้วในเรื่องของการสัมภาษณ์งานการรองานคนที่ว่างงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานนะแล้วก็ขึ้นมาในเรื่องของการทำงานครั้งนี้จะเป็นการทำงานที่มีคนแนะนำหรือเราอาจจะมีคนรู้จักที่ทำงานกับเรา นะคะ เคยทำงานร่วมงานกัน แล้วก็เขาอาจจะโยกย้ายไปที่อื่น แล้วก็มีในเรื่องของการแนะนำการบอกต่อทำให้เราเนี่ยได้งานที่อุ่นใจ การทำงานของเราองค์กรนี้จะไม่ใช่องค์กรที่ใหญ่มาก แต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนครอบครัว ถ้าเกิดเป็นบริษัทก็จะเป็นบริษัทเล็กๆนะคะ บริหารกันเองดูแลกันเอง หรือว่าเป็นแค่การที่เราเข้าไปก็คือเป็นเหมือนกับดูแลแค่แผนกใครแผนกมันแบบนี้ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ ก็ถือว่าในเรื่องของการโยกย้ายเป็นทิศทางที่ดี บางคนลังเลอยู่ว่าจะเปลี่ยนงานดีไหม หรือว่าจะอยู่ที่เดิมก็ขึ้นมาว่าอยู่ที่เดิมอยู่ได้ค่ะ ตามที่บอกไป แต่ถ้าเกิดไปที่ใหม่เนี่ยก็ดีเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย แต่ย้ำอีกรอบนึงว่าถ้าเกิดไปที่ใหม่จะต้องเป็นการแนะนำจากคนอื่น หรือว่ามีคนที่รู้จักทำงานอยู่ที่นั่นนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องที่เหนื่อย เหนื่อยเลยจ้า นั่นก็คือในเรื่องของการเงินค่ะนะคะ ขึ้นมาโอ้โห นอนหงายเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่า ถ้าเกิดนะคะ ตัวเราเองเนี่ย ต้องการที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนนี้จะสำเร็จ แต่ว่าเราอาจจะต้องทนในเรื่องของความอึดอัด เพราะว่าขึ้นมาว่าเราจะไม่สามารถที่จะใช้จ่ายเงินได้ตามใจ แต่ขึ้นมาถ้าเกิดบางคนที่ต้องการแบ่งสรรปันส่วน แล้วทำให้เรามีรายได้ที่ดี หรือว่าเป็นในเรื่องของการโปะหนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทั่วไปหนี้บัตรเครดิตต่างๆ ถ้าเกิดเราอดทนและผ่านไปได้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันจะส่งผลดีในอนาคต ฉะนั้นการเงินเนี่ย สภาพเนี่ยอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีกินมีใช้อยู่ แต่เนื่องจากว่าตัวเราเองนี่แหละ มีภาระเยอะทำให้เราต้องอดกลั้นอดออม แล้วก็เหมือนกับบอกกับตัวเองไว้ว่า เอ้ย อะไรก็แล้วแต่ที่ฉันสามารถที่จะประหยัดได้ ฉันก็พยายามที่จะประหยัดนะคะ ทีนี้ต้องระวังหมดไปกับอะไร คือเวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยคุณประหยัดนะ เวลาอยู่กับตัวเองจะกินอะไรง่ายๆสบายๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ไปกับเพื่อนนะคะ ตำแหน่งสหชาติตำแหน่งเพื่อนเนี่ยขึ้นมา กินเต็มที่ไม่สนใจเลย <laughs> อะไรเลย เที่ยวก็เที่ยวเต็มที่ทำให้เงินเนี่ยอาจจะหมดไปกับในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ ปิ๊งเข้าใจนะ บางทีเราทำงานเหนื่อยเราก็อยากจะมีฟีลแบบพักผ่อนบ้าง แต่ว่ามันอาจจะต้องมีในเรื่องของงบแบบประมาณนิดนึง เพราะถ้าเกิดเราไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเราไปเที่ยวตัวเองไปแบบตามร้านทั่วไปคาเฟ่อะไรต่างๆแบบเนี้ย แล้วมันกลับกลายเป็นว่าทำให้ตัวเราเองพอกลับมาแล้วคิดมากวิตกกังวลอ่ะ ฉะนั้นก็ลองวางแผนในเรื่องของการเงินว่าการเที่ยวแต่ละครั้งเราควรที่จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ อันนั้นดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนเพื่อนดีไม่ได้มีปัญหาเลยตำแหน่งเพื่อนสวยมากขึ้นมาว่าอาจจะมีเพื่อนนะคะ ที่เราจะต้องเจอช่วงนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะมีการพบปะสังสรรค์มาเจอกันหรือนะคะ คนที่เขากำลังจะแต่งงานแล้วมีการพูดคุยกับเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแบบนี้นะคะ ขึ้นมาในเรื่องของงานสังสรรค์ งานรื่นเริงเนี่ย อันนี้คือเกิดขึ้นมาแล้วก็ส่งผลดีก็ถือว่าโอเคในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่คราวนี้เรามาพูดถึงตำแหน่งที่เริ่มมีปัญหาดีกว่า นั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งพันธุนะคะ ก็คือที่บ้าน ที่บ้านเนี่ยขึ้นมามันเหมือนกับเราแบกหินน่ะเหมือนเราแบกหินแบกฟืนมันหนักมันอึดอัดความสัมพันธ์มันเลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีในเรื่องของแบบโอกาสที่เราจะต้องแบกรับภาระอะไรเดิมๆซ้ำๆระยะยาวเช่นในเรื่องของการดูแลคนที่บ้านดูแลคนใกล้ตัวดูแลคนในครอบครัวแบบเนี้ยนะคะขึ้นมาเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะช่วยนะแต่เหมือนกับว่าวันนี้เราเป็นเสาหลักเราต้องคิดเราต้องวางแผนมันเลยทำให้เราเหนื่อยกว่าทั่วไปแต่ว่าในเรื่องของการที่จะทะเลาะกันขัดแย้งมันไม่มีแต่เป็นในเรื่องของภาระที่ส่งผลทำให้เราเครียดแล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดกับในเรื่องของสถานการณ์ครอบครัวบางอย่างเท่านั้นนะคะส่วนที่อยู่อาศัยที่อยู่ของเราเนี่ยดีนะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะเกี่ยวกับบ้านให้ระวังในเรื่องของบ้านร้าวบ้านทรุดหรือว่าการเสียเงินแบบโดยที่เป็นการตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆมีการแบบผุพังซ่อมแซมเกิดขึ้นแต่ว่าในเรื่องของการซ่อมแซมเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำก็ได้ไม่ต้องแบบโอ้โหถึงขนาดแบบโหมเงินแล้วทำทีเดียวอะไรแบบนี้นะคะก็ยังสามารถควบคุมได้ส่วนนะคะในเรื่องของอะไรใหม่ๆที่ อยากจะทำโอ้โหเกณฑ์ขึ้นมาดีมากเลยตำแหน่งบุตตะคือการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ลาภะหมายถึงอาชีพเสริมมันเป็นเกี่ยวข้องกับของกินนะถ้าเกิดในเดือนนี้เราคิดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับของกินหรือว่าจะเป็นแบบพวกอาหารสัตว์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบสำหรับทานไม่ว่าจะเป็นคนน่าทานหรือว่าจะเป็นสัตว์ทานเนี้ยอันนี้คือส่งผลดีหมดเลยอาจจะเป็นรายได้เสริมให้กับเราแล้วก็จะมีในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนเนี่ยเข้ามาชักชวนในเรื่องของการต่อยอดการทำธุรกิจการทำร่วมหุ้นกับใครดีกว่าแน่นอนนะคะทำคนเดียวอาจจะไม่ค่อย work เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะเหมือนกับ active เป็นช่วงๆอาจจะเป็นในเรื่องของความใจร้อนการวางแผนแบบนี้บางทีเราอาจจะไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดทำร่วมกับคนอื่นเนี่ยจะส่งผลดีมากๆเลยนะคะรวมถึงในเรื่องของเกณฑ์การศึกษาต่อถ้าเกิดใครที่มีการวางแผนไว้ว่าเอ๊ะอยากจะลงเรียนคอร์สสั้นๆหรืออยากจะลงเรียนจังเลยในเดือนนี้มีโอกาสมีแนวโน้มไหมมีโอกาสมีแนวโน้มส่วนคนที่สอบราชการการแข่งขันการคาดหวังที่ว่าจะสอบติดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของผลคะแนนตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษก็มีเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอรินะคะคนที่ไม่ชอบพอก็เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้มีผลเท่าไหร่เพราะว่าขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยจะโฟกัสแต่ตัวเองเป็นหลักพอขึ้นมาตำแหน่งวินาศถ้าเกิดมันจะดีมันก็ดีกับตัวเองถ้าเกิดมันจะเสียมันก็เสียกับตัวเองฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งอริเนี่ยขึ้นมาว่าเขาทำอะไรไม่ได้แน่นอนอาจจะเป็นแค่ในเรื่องของคำพูดแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะตำแหน่งปัตตานีนั่นเองความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วคุณเป็นเหมือนคู่ชีวิตจะพูดมันเป็น partner ดีกว่าไพ่เป็นแบบนี้เพราะว่ามันหมายถึงการที่ฝ่าฟันไปด้วยกันทำอะไรไปด้วยกันแล้วก็ขึ้นมาว่า ส่งผลดีนะเพราะว่าขึ้นมาว่าต่างคนเนี่ยต่างรู้ใจกันคือบางอย่างเขาคิดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันมันเลยทำให้บางทีมีในเรื่องของการปรึกษาการแนะนำการเหมือนกับขอความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางแนวทางเดียวกันนะคะจะไม่ได้เป็นแบบ feel หวาน feel แฟนแต่ว่าจะเป็น feel เหมือนกับคู่ชีวิตเป็น feel เหมือนกับเป็น partner เป็นคนที่อยู่ด้วยกันในทุกๆ part ทุกช่วงอารมณ์เขาไม่จำเป็นที่ต้องอยู่กับคุณแค่เฉพาะในวันที่น่ารักคุณก็เช่นเดียวกันคุณก็ยังรับเขาได้ในความเป็นตัวตนของเขามันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์จริงๆเหมือนกับ มันพัฒนากลายเป็นคนในครอบครัวไปแล้วนะคะส่วนคนโสดขึ้นมาต้องระวังเลยนะขึ้นมา1 2 3นี่เป็นถ้วยรางวัลเป็นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังหมายถึงอะไรให้ระวังในเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยอาจจะไปถูกอกถูกใจคนที่เขามีเจ้าของแล้วแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะเสียใจนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณรักใครก็แล้วแต่เนี่ยชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจมุ่งมั่นรักแล้วรักเลยนะคะแต่เวลาเกลียดก็เกลียดแรงนะขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่คลุมเครือแบบเนี้ยคุณยังไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเบอร์หนึ่งหรือที่คุยกับใครอยู่แล้วสถานะที่แบบยังไม่เปิดเผยยังแบบไม่ได้ชัดเจนแบบเนี้ยยังคงต้องคลุมเครือแบบนี้ต่อไปแต่ก็ต้องระมัดระวังความรักที่มันไม่ได้เป็นแค่เราสองคนมันมีคนอื่นเข้ามาด้วยนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งมรณะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่านะสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของช่วงขาอาจจะมีอาการปวดขาปลายเท้าชาหรือว่ามีในเรื่องของอาการเกร็งนะคะกล้ามเนื้อบริเวณข้างใดข้างหนึ่งทำให้ตัวเราเองเนี่ยเดินแล้วก็คืออาจจะแบบไม่ค่อยแบบทะมัดทะแมงหรือว่าร่างกายมันอาจจะมีในเรื่องของเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่บอกกับเราว่าเอ้ยจุดเนี้ยมันมีปัญหาก็ต้องระมัดระวังแต่ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุต้องระวังนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยเกณฑ์อุบัติเหตุต้องระวังในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยการเดินทางใกล้ๆไม่น่าเป็นห่วงแต่ถ้าเกิดเกณฑ์การเดินทางไกลเนี่ยให้ระวังนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับการแอดมิดการนอนโรงพยาบาลถ้าเกิดไปเดินทางจะไปไหนแบบนี้ก็พยายามที่จะตรวจเช็คนะคะในเรื่องของเส้นทางแล้วก็ในเรื่องของรถที่เราใช้เดินทางด้วยป้องกันเอาไว้ก่อนดีที่สุดนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุภะนะคะพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะมันเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยชาวราศีเมษกำลังงงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเหมือนกับคิดไต่ตองว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วที่ฉันไหว้ที่ฉันทำมาตลอดเนี่ยมันดีไหมมันได้ผลจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยว ขอไพ่หนึ่งใบขยายสิ เป็นยังไงไหว้เยอะไปหน่อยอะช่วงนี้อาจจะเป็นสายมูเต็มที่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็น point หลักอะมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยงงว่าสุดท้ายเราจะไหว้อะไรกันแน่ก็ลองนึกดูแล้วกันหลับตานึกนะคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณนะคือใครแล้วก็หันกลับไปกราบไหว้ท่านก็จะส่งผลดีนะคะนี่ขึ้นมาประมาณนี้เลยและสุดท้ายก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะมาดูกัน ตำแหน่งลาภะพูดถึงนะอาชีพเสริมพูดไปแล้วคราวนี้พูดถึงในเรื่องของโชคลาภนะคะสัตว์สี่เท้าจะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณค่ะใครเลี้ยงน้องหมาใครเลี้ยงน้องแมวอะลองแบบเขียนกระดาษแล้วให้น้องจับหน่อยละกันดูซิจะได้โชคได้ลาภหรือเปล่าขึ้นมาว่าเป็นสื่อนำโชคที่จะส่งผลดีกับคุณทำให้คุณเนี่ยมีในเรื่องของการที่จะได้เงินก้อนเข้ามานะคะหรือว่าจะมีในเรื่องของการที่แบบได้ในเรื่องของรางวัลนะลอตเตอรี่ต่างๆอะไรแบบนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูอันนี้ก็คือถือว่าไพ่ขึ้นมาสวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะจบไปแล้วค่ะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะถ้าเกิดใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ